สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม 2565 นะคะวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เป็นข่าวสารจากทางด้านของทางธนาคารออมสินค่ะผ่านนะคะช่องทาง www.gsb.or.th นะคะทางธนาคารออมสินค่ะก็ได้แจ้งมาว่าทางธนาคารขอแจ้งปิดการลงทะเบียนสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนชั่วคราวนะคะก็รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ได้สอบถามกันเข้ามาว่าได้ลงทะเบียนขอสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนไปแล้วนะคะยังไม่มีการตอบกลับจากทางธนาคารแต่อย่างใดนะคะก็ต้องแจ้งว่าต้องขออดใจรออีกนิดนึงนะคะตอนนี้ทางธนาคารก็กำลังทำการพิจารณาสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะการพิจารณาของทางธนาคารค่ะแล้วเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นะคะเวลา 10 นาฬิกาค่ะทางธนาคารออมสินก็ได้มีการแจ้งปิดการลงทะเบียนสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนชั่วคราวนะคะเพื่อพิจารณาลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วค่ะหากมีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมค่ะจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะทางธนาคารก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะสำหรับท่านไหนที่ได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะคะหากทางธนาคารค่ะมีการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรนะคะเกี่ยวกับสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนค่ะทางช่องจะติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเราก็เอามาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกับข่าวสารใหม่ๆส่วนท่านไหนที่ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะคะแล้วก็รออยู่ค่ะว่าจะผ่านการพิจารณาหรือไม่นะคะทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยค่ะให้ผ่านการพิจารณาทุกๆคนเลยนะคะก็จะได้นำเงินตัวนี้มาใช้จ่ายเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนในยามที่จำเป็นค่ะ